บนถนนเรียวทะเลแถวบางแสน เสียง beat EDM สะเทือนน้ำท่วมขังยามเย็นดังลั่น จากลำโพง JBL ลอยน้ำ ไฟวิบวับคละสี เสียงตุ้ม ตุ้ม กลบเสียงรถเลยทีเดียว บนห่วงยางโดนัทลาย EDM สุดจี้ทริปปี้ตรปปี้ หัวแมวตัวกุ้ง กึ่งเอนหลับตา โยกหัวชิวๆ ปล่อยหางใช้คอย balance หัวแมวก็เอนเบสเข้าไปเต็มๆ โลกนี้ไม่สนอะไร กลิ่นหวานเย็นโชยมาจากอีกฝั่งถนนฟริโกคามิโล อุดสายบ้านหนา อารมณ์ดีในผ้ากันเปื้อนลายช้างกำลังขูดน้ำแข็งใสเย็นกรุบกรอบลงถ้วยสแตนเลส ตู้แช่โบราณข้างๆแหวกเสียงเอฟเฟกต์เฉือนน้ำแข็งดังแกรกแกรกพร้อมส่งยิ้มกว้างล้นแผง
เอาใส่น้ำแดงไหมจ๊ะ
ลูกค้าหัวเราะครึกครื้น ที่พักข้างทางกับเสาไฟปูนไทยเป็น background เหมือนได้ย้อนวันวาน ฝั่งแดดเปรี้ยงปลอดโบกิ้งก่อขาสั้น ขี่จักรยานติดไฟ LED วิบวับ บนหัวหมวกกันน็อกเรือนแสง เขาปั่นสวนมาด้วยความมุ่งมั่น พลางยกมือขึ้นสูง ตะโกนแจ้งเตือนเพื่อนร่วมถนน
อย่าลืม safety นะน้อง
เหล่าคนริมทางโบกไม้โบกมือให้ ยิ้มขำขัน รักความแท้แบบแน่จริง ไม่นานเดินข้ามตลาดมุมควันควันปิ้งไก่ทูลิเมโรคาวบอยร่างหมีกำลังกลับไก่ย่างบนเตาถ่าน ควันขาวลอยคลุ้งท่ามกลางกลิ่นหอมยั่วใจ ข้างๆทรูลีซีนาคู่หูสาวขาวบอยผ้าผูกคอแดง หั่นไก่หยวกหยวกๆใส่ถ้วย แจกจ่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นต่อแถว ทั้งหมดหัวเราะบรรยากาศเป็นกันเอง กลิ่นไก่หอมกระจายไปทั่ว แล้วกล้องค่อยๆลอยสูง เปิดมุมกว้างชายหาดบางแสน ต้นมะพร้าว สายไฟที่ลู่ไปตามสายลม เหล่าตัวละครแต่ละคนประจำจุดของตัวเอง ทริปปี้ทรอปปี้โยกตัว enjoy บนห่วงยาง ฟริโกคาเมโลขูดน้ำแข็ง กลอโบปั่นจักรยาน ทรูลีเมโลกับทรูลีซีนาปิ้งไก่ ทุกคนโยกหัวพร้อมอันไอตาม beat เดินจังหวะชีวิตในโลกการ์ตูนสุดหรรษา บางแสนเย็นวันนี้เต็มไปด้วยสีสัน เพลงและจินตนาการ